การบวช เป็นพระภิกษุ บวชเป็นสามเณร บวชเป็นชี บวชเป็น เนกขมมะ จารี เนกขมมนารี ก็สุดแล้วแต่ ดีทั้งนั้นนะโยม ถ้าหากว่าเราตั้งใจจะบวช ช่วงนี้ความจริง จะเข้าพรรษาแล้วนะ ใครจะตัดสินใจบวชเข้าพรรษาก็ได้ การเรียนบวชไม่ใช่นาน 2-3 วันก็ได้แล้วคำท่องคำขานนาคอะไรต่างๆเนี่ย บวชสักพรรษาหนึ่งลองดู ก็เรียกว่าเป็นบวชเล่บวชลอง ลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไร บวชครองประเพณีเข้าพรรษาก็เป็นประเพณี บวชหนีสงสารก็คือบวชยาวไปเลย มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เอาไหนเลยบวชผลาญเข้าสุขบวชแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ และยังหาเรื่องทำความเสื่อมเสียให้แก่ศาสนาอีก บวชสนุกตามเพื่อนก็มีเหมือนกันนะ แต่สนุกแล้วก็ดีก็มี เหมือนเพื่อนพระยศนี่บวชตามพระยศได้ดีหมดเลย ก็มีคนอื่นก็มีนะ ได้ดิบได้ดีในปัจจุบันนี่ สามเณรบวชตามเพื่อนก็ได้ดิบได้ดีก็มี พระบวชตามเพื่อนได้ดิบได้ดีก็มี บวชเล่บวชลองบวชครองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผลันเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน บวช ผลานเข้าสุขไม่ค่อยจะได้เรื่องอะไรนะ แต่เมื่อบวชแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างน้อย เรียนให้จบนักธรรมชั้นตรีแล้วก็อยากจะได้เรียนชั้นโทก็ลองดูอีกพรรษาหนึ่งเราอยากได้ชั้นเอกก็ลองอีกพรรษาหนึ่ง คนอายุ30 40 50เดี๋ยวนี้มาบวชแล้วก็ เรียนบาลีจนได้ประโยค5 6 7 8 9ก็มีนะ ก็น่าชมนะ บวช แล้ว มีปริญญาตรีมาแล้วมาเรียนปริญญาโทเรียนด็อกเตอร์ก็ได้ ก็สบายสบาย นะเรียนไม่ต้องเครียด เพราะฉะนั้นนะ บวชนี่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบวชเข้าพรรษา คือฤดูฝน3 เดือนเนี่ยวัสสะหรือ วรสะหรือพรรษาเนี่ย บวชเถอะโยมลองบวชบ้าง จะได้เป็นเพื่อนกันบ้างนะ วัดจะได้ไม่เหงา ญาติโยมก็จะได้ชื่นใจนะวันนี้ก็ ขอเชิญบวชกันเถอะเยอะๆดี ดีแน่ๆ